สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูบีนะคะ เฉลยกับการเฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยบทที่ 5 เรื่องร่วมแรงร่วมใจค่ะ เรามาดูแนวคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 จากเรื่องร่วมแรงร่วมใจ เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีแล้วมาตอบคำถามในแบบฝึกทักษะนะคะ นักเรียนตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเอาแนวคำตอบที่ครูบีเฉลยนี้ไปตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะคะว่า นักเรียนตอบคำถามถูกต้องและตรงประเด็นไหม มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ เด็กๆในเรื่องออกกำลังกายเวลาใด และด้วยวิธีใด นักเรียนคิดว่าการออกกำลังกายด้วยวิธีนี้เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่านอีกครั้งค่ะ เด็กๆในเรื่องออกกำลังกายเวลาใด คำถามที่ 1 นะคะ และด้วยวิธีใด คำถามที่ 2 ค่ะ นักเรียนคิดว่าการออกกำลังกายด้วยวิธีนี้เหมาะสมหรือไม่ คำถามที่ 3 ค่ะ เพราะเหตุใด คำถามที่ 4 ค่ะ เรามาดูแนวคำตอบกันนะคะ เด็กๆออกกำลังกายเวลาตอนเช้า ด้วยวิธีการขี่จักรยาน ซึ่งเป็นวิธีที่เหมาะสม เพราะเหตุใด เพราะขี่ไปตามทางที่จัดไว้สำหรับคนเดินหรือขี่จักรยานปลอดภัยไม่ต้องกลัวรถเฉี่ยวชน ครบทุกคำถามครบทุกประเด็นนะคะ ใครตอบในลักษณะนี้คือถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 การออกกำลังกายของเด็กๆในครั้งนี้เป็นผลดีกับเด็กๆในเรื่องใดบ้าง การออกกำลังกายของเด็กๆในครั้งนี้เป็นผลดีกับเด็กๆในเรื่องใดบ้าง เราย้อนคำถามเลยค่ะ เวลาตอบอย่าลืมย้อนคำถามนะคะ การออกกำลังกายมีผลดีในเรื่อง ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง สมองปลอดโปร่งสดชื่น เพลิดเพลินกับสิ่งที่พบเห็นขณะออกกำลังกาย หรือนักเรียนสามารถตอบประเด็นอื่นได้นอกเหนือจากที่ครูบี ตอบนะคะ ขอแค่ให้สอดคล้องกับผลของการออกกำลังกายและไม่ออกจากประเด็นในเนื้อเรื่องที่อ่านค่ะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านตัวอย่าง มีอะไรบ้างในหมู่บ้านที่เหมาะสมกับคำกล่าวนี้ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านตัวอย่าง มีอะไรบ้างในหมู่บ้านที่เหมาะสมกับคำกล่าวนี้ ถ้านักเรียนได้อ่านเรื่องร่วมแรงร่วมใจ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในหมู่บ้านนี้มีหลายอย่างเลยนะคะ ที่เหมาะสมกับการเป็นหมู่บ้านตัวอย่าง แต่วันนี้คุณครูขอยกประเด็นนะคะมา3ประเด็น เมื่อเขาถามว่ามีอะไรบ้างเราอย่าลืมตอบนะคะ เขียนคำตอบให้ย้อนคำถามคือมี ทางระบายน้ำตลอดแนวถนน มีคูน้ำใสสะอาด มี การจัดทำไหลทางไว้สำหรับคนเดินหรือขี่จักรยานนะคะ นักเรียนอาจจะเห็น ประเด็นอื่นนอกเหนือจาก3ประเด็นนี้ที่ครูบียกตัวอย่างมาก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมตอบ ใช้คำตอบนะคะ อย่าลืมตอบคำถามแบบย้อนคำถามนะคะ เมื่อเขาถามว่ามีอะไรเราก็ควรตอบขึ้นต้นด้วยว่ามีสิ่งใดบ้างเท่านั้นเองค่ะ ไปดูข้อที่4ต่อเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าจะมีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติอย่างไร อ่านโจทย์อีกครั้งนะคะ นักเรียนคิดว่าจะมีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติอย่างไร ย้อนคำถามเหมือนเดิมค่ะ มีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติโดย เป็นพลเมืองดีของสังคม ให้ความร่วมมือในการดูแลสิ่งของสาธารณะ จากเรื่องนักเรียนอาจจะมีประเด็นอื่นนอกเหนือจาก2ประเด็นนี้จาก2ข้อนี้ที่ครูบียกตัวอย่างมาก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมตอบคำถามแบบย้อนคำถามด้วยนะคะเขาถามว่ามีสิ่งใดมีส่วนร่วมอย่างไรเราก็ย้อนไปเลยค่ะ มีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติโดย แล้วก็ตามด้วยคำตอบนะคะ ข้อที่ 5 เมื่อนักเรียนเป็นผู้ใหญ่และได้รับเลือกจากประชาชนในจังหวัดให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือที่เราคุ้นเคยกับชื่อเรียกสั้นๆว่าสสนะคะ นักเรียนคิดว่าจะทำอะไรเพื่อจังหวัดของนักเรียนบ้าง พร้อมให้เหตุผลประกอบ นักเรียนก็ย้อนคำถามเลยค่ะ อ่านถ้าโจทย์ยาวอ่านอีกครั้งนะคะ เมื่อนักเรียนเป็นผู้ใหญ่และได้รับเลือกจากประชาชนในจังหวัดให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือเราเรียกสั้นๆว่าสสนะคะ นักเรียนคิดว่าจะทำอะไรเพื่อจังหวัดของนักเรียนบ้างพร้อมให้เหตุผลประกอบ เราก็ตอบคำถามแบบย้อนคำถามก่อนนะคะ ย้อนก่อนเลยว่าสิ่งที่จะทำเพื่อจังหวัด คือ แล้วก็เอา ความคิดของเราหรือ สิ่งที่ นักเรียนอยากจะทำนะคะ มาตอบสิ่งที่นักเรียนอยากจะทำในกรณีนี้ครูบี เขียนแนวคำตอบให้คือทำห้องสมุดชุมชน พร้อมแสดงเหตุผลประกอบ ครูบีเคยสอนไปแล้วว่าในคลิปก่อนหน้านี้คือเมื่อเขาถามเหตุผลให้ตอบ เพราะให้ตอบเพื่อนะคะอันนี้เหตุผลประกอบนะคะ คือทำห้องสมุดประชาชนเพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้มีแหล่งค้นคว้าเพื่อ หาความรู้ หรือประเด็นที่2อาจจะปรับปรุงถนนให้สะอาดน่าใช้และได้มาตรฐาน เพื่อการจราจรที่สะดวกและปลอดภัยนะคะ ในนี้ครูบียกมา2ประเด็น2ข้อ นักเรียนอาจจะเอาอย่างอื่นก็ได้นะคะอาจจะมีความคิดต่างว่าหรือ อยากจะมีสวนสาธารณะเพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้มาออกกำลังกายหรือได้มาพักผ่อนนะคะ อย่างนี้เป็นต้นคือนักเรียนสามารถตอบประเด็นอื่นได้นอกเหนือจากแนวคำตอบที่ครูบีนำเสนอไปให้นะคะ คุณครูคิดว่าคลิปที่คุณครูทำจะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคนนะคะลองนำไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ